ถ้าหยิบเหรียญ มีโอกาสว่าแล้วออก มาแล้
โอ้มาแล้วในประเภทเรือยาวยาวยาวใหญ่ในประเภทเรือ12ฝีพายชายมาดูสิว่าเรือเจ้าภาพในนามของอบต.สะเดียงเสียงดาสะเดียงนั้นจะสร้างความปวดเสียเวียนก้าวคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ได้เพราะต้องโคจรมาพบกับไอ้หนุ่มรถหมาลำปางดีกีไม่ธรรมดาดูสิว่า
ว
งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละเว้ยในเมื่อเขหลางบอกว่าน่ากลัวเหลือเกินในนามของเพชรสุพรรณอบตเสดียงก็เลยเปิดใบไผ่มาเรียกว่า50ใบยังไม่หยุดเลยแต่ว่าทางด้านอบตเสดียงบอกว่าจำกัดมีอยู่แค่20ใบเท่านั้นที่เหลือยิงยาวเว้ยว่าแล้วตอนนี้ดูที่ทางด้านเขหลางนครเปิดใบไผ่ตียิบยิงมาจะเป็นนอกเลยว่าเรียกเขหลาง1เขหลาง2กอดคอเหรียญเงินเหรียญทองแดงหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าเพราะตอนนี้อบตเสดียงได้หมดไอ้บีไอ้กอดคอหอมแก้มเรียกว่าอ่อนสนเราหัวเรือเปิดนะหัวเรือเปิดแบบการคุณน้ำเรียกว่าแหวกน้ำฝุ่นตลบกับตลาดมาแล้วเว้ย
บอกว่าเปิดน้ำฝุ่นตลบกบตลาดไปแล้วในน้ำของเขรานครอยู่รู1รู2อบตเสดียงอยู่ในรู3รู4ดูที่ว่าต่างคนต่างผายต่างคนต่างเปิดดูที่ว่าเมืองรถหมาหรือชามตะไก่ในน้ำเขรานครจะทำอะไรเพชรบูรณ์เจ้าถิ่นเจ้าที่เรือดีมีคำนายเพชรสุพรรณหรืออบตเสดียงดูที่ว่าวันนี้ผายโชว์ให้นายกประทินนั่งสำราญดูแต่ว่าเรือต้มๆในน้ำของอบตเสดียงจะทันหรือไม่ทัน
เอาละเว้ยเข้าสู่ครึ่งทางเข้าสู่ครึ่งทางท่านนายกคอมเมนตาซ้ายแล้วเว้ยขวาไล่ซ้ายดีบอกว่าคอมเมนตาซ้ายมีโอกาสหยิบเหรียญดูนี่ว่าทางด้านอบตเสดียงเปิดไปผายใส่เสื้อสีส้มสีแสบตาดูนี่ว่าทางด้านเขลังนครจะแสบตาหรือไม่เพราะตอนนี้ดูเลยว่าหัวเรือเป็นหลองเล็กน้อยหัวเรือเป็นหลองเล็กน้อยไล่ชวนตลอดไล่ตีไม่เลิกไล่กัดหางเสือบอกว่าไม่เก่งกว่าศักดิ์ศรีมาเลยว่าแล้วอบตเสดียงต้องเปิดแล้วเว้ย
โหลสารพาแล้วว่าเอาแล้วว่างานนี้เรียกว่าเฉวไม่มาชิมไม่ช้อยไม่ได้มาล้ำแต่งานนี้อะไรอร่อยเสด็จแห้วลั่นทุ่งหนองนาลีเมื่อวานตอนนี้ทางด้านของสถาบันรักษาเพชรบูรณ์เรียกว่าแรงแรงใส่ขึ้นมาไอ้หนุ่มกล้ามโตพุ่งแรงใส่มาแล้ว
เอาละวันประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไปที่นี่อบตเสดียงเพ่งเข็นขึ้นมาติดเทอร์โบที่เป็นแกน16วาล์วเรียกว่าสับเกียร์สับซอยจิ๊กจิ๊กจิ๊กสับขึ้นมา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 ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันสับขึ้นมาสับขึ้นมาสับไม่ทันทันไม่ทันสับไม่ทันทัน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 ไม่ทันหมดไม่หมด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 
โอ้โห เส้นชัยไป
เอาแล้วสถาบันพละศึกษาจะคว้าเหรียญทองหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
บอกว่าไฟไหม้นะครับรอบนี้
เอาแล้วเรียกว่าตีตั๋วคะแนนเป็นลำดับที่3คือทีมที่12ทีมสุดท้ายตีตั๋วไปเคแบงค์ครับ สถาบันพละศึกษานี่เพชรบูรณ์ วันนี้แผงนิดเคลียร์เขหลังหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูฮะสักครู่หนึ่ง ฮะ
ต้องเช็คผลกันที่กล้องวิดีโอครับตอนนี้ เพราะว่าสี่ลำครับสี่ลูกเข้ามาสูสีกันเหลือเกิน
นี่แหละครับความมันในประเภทของเรือยาวเนาะ
ครับ
โอ้ฝีไม้ลายมือในรอบชิงชนะเลิศนั่นก็เรียกว่าใกล้เคียงกันแล้วครับเรียกว่าเป็นการชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกัน
ครับผมดูที่ว่าเหรียญทองจะอยู่ที่เพชรบูรณ์หรือจะไปอยู่ที่นครลำปาง
เอาละครับเป็นการขับเคี่ยวกันของนครลำปางหรือว่าไอ้หนุ่มรถหมา2ลำแล้วก็ทีมเจ้าถิ่นจากเพชรบูรณ์2ลำ
ครับผม ซึ่งวันนี้ครับท่านนายกประทินนาคสำราญครับมาให้กับ